โอ้ย คน เห็นบ่ครับผลไม้อีสาน
ลำไย
ลำไยอีสานนะครับ แต่รู้สึกว่าคุณหน่วยคืออยากหน่อยวะ เอาไปกินส้มนะครับ
ต้นมันแก่แล้ว
เดี๋ยวไปกินส้มครับโอ้ยครับไม่ผมก็ได้ทุกคน สุกแล้วพวกครับ ตัวอะไร นี่ครับ หวาน
แม่นบ่
ไปกินส้ม หากินยากอะเด้
หวานตา
มันหากินยากแล้ว
มื้อนั้นเห็นเขาเจ้าขายโลละ20 บาทบ่
พอซื้อกินนะครับ
20หรือ30นี่ล่ะ
อันโลละ20พอซื้อกิน
เออ
ลงมาอีกพวงละ เดี๋ยวไปเฮ็ดอันนี้ใหม่กัน เฮ็ดไปยาวๆไปเลยเด้อ เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ใหม่กัน เฮ็ดผ้าใหม่กันครับ เฮ็ดแนวหมิ่นมันใหม่กัน
อะไรคือแนวมิ่น
อะไรคือแนวหมิ่นมันวะ
<chuckles>
ภาษาอีสานครับ
นั่นเด
คน้ไทยอาจจะไม่เข้าใจ ผ่าผมฟันหอนเหล็กเขาอะ
อื้อฮือ
ไม่ใช่ไหม มา หวานตา
อืม พอดีกินส้ม
ผม พ่วงนี่ดกดกครับ อยู่หมองเลี้ยงกล้วยผมพอดี มาเลี้ยงกล้วย
สัตว์เลี้ยงกันพู้น นอนน้ำ มื้อคืนนี้ฝนตกแรง มีน้ำพอดี พอดีได้นอนน้ำได้เล็มหญ้าเลยพู้นนะ สบายขนาด
ส่วนคนก็สบาย พ่อบอกเด้อ เมื่อตัวจิมมันบอกเอาไปให้อยู่ เอาไปแลกกับกาแฟมันว่าเมื่อ
<chuckles>
ผมจะมาใส่บักค้อไปแลกกาแฟนะครับ ใคร เห็นจากในคลิปก็ ผมมีพิกัดต้นมันอยู่เด้อ เย็บปักแตงบ่เจ้ โอ้โอ้โอ้ตกตกตก
จั่งใดก็ตกอยู่แล้วล่ะ ไคกว่าต่อยบักม่วงอยู่ดอก <chuckles>
โอ้ยใส่บ่ได้โทรศัพท์มานำเนาะ
บ่ได้เอามาชาร์จบ่ได้ชาร์จดอกอยู่หั้นล่ะ แต่คร้านถือมา
พ่อบ่เอาอีกบ่
มาโลด หั้นนะพวงดกดกหั้นแหม
ได้ล่ะ
พู้นเดะพู้น
เฮ้ย
บ่อยู่ง่าพู้น
หวยคือใส่เอาใส่เอาแท้เดี๋ยวนี้เถอะ
<laughs>
มันสิหมิ่นได้วะล่ะนี่บ่
เออ นั่นล่ะ
มันหมิ่นบ่ได้งามันใหญ่
บ่พวงน้อยไต่ลงมาก็ได้หั้นล่ะ เออพวงนั้นล่ะ บ่ เออ แล้วพวงนั้นล่ะ
โอ้ เรียบร้อยไม่หักครับ
<laughs>
พอละ
พอละเอาส่ำนี้ล่ะซั้นนะ
ไปไม่ให้พี่มาไปยุ่งตำพี่ตำก็มี เราจะมายื้อเอา
ใส่ โอ้ย
นี่ตำก็มี คือเราบ้างไง
สิไปขึ้นเฮ็ดหยัง
มาถึง
พอแล้วล่ะเอาส่ำนี้ล่ะ
ไป
พู้นน่ะควายนอนน้ำคือสบายแท้พู้นน่ะ
ผลงานของเขา ไปครับไปหากินสมกัน